One News ตรงไปตรงมา
มาถึงช่วงจับประเด็นกับคุณภาคภูมิแล้วค่ะ
ครับ ฮะ
วันนี้พาไปดูความเห็นของประชาชนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่มีการสำรวจกันเรื่องของระบบการเลือกตั้งนะคะ
ใช่แล้วครับเชื่อว่าผู้คนก็คงสนใจกัน พอสมควรทีเดียวนะครับไปดูการสำรวจความคิดเห็นล่าสุดของทางนิด้าโพลนะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับไปสำรวจความเห็นของประชาชนเมื่อวันที่
ค่ะ
8 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะที่มาของสสตามร่างรัฐธรรมนูญ 2558 ที่น่าสนใจก็คือเมื่อถามถึงความเข้าใจของประชาชนต่อร่างรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้งสสแบบสัดส่วนผสมก็คือแบบแบ่งเขตเลือกตั้งกับบัญชีรายชื่อจะต้องมีสัดส่วนเป็นฐานในระดับหนึ่งแล้วก็คำนวณสสที่ควรจะได้ไม่มีพรรคใดได้เสียงข้างมากแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดประชาชนระบุว่าเข้าใจนะฮะเรื่องนี้ร้อยละ 35.44 มีร้อยละ 23.92 ที่ระบุว่าไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ร้อยละ 9.6 ระบุว่าเข้าใจมาก ส่วนความเห็นของประชาชนเรื่องการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อที่ใช้ระบบ Open List ก็คือผู้ที่ลงคะแนนนอกจากจะเลือกพรรคหรือว่ากลุ่มการเมืองที่ชอบแล้วผู้ลงคะแนนยังมีสิทธิ์ในการที่จะระบุได้ว่าต้องการให้ผู้ที่ส่งมาให้ลงคะแนนนั้นอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่จากเดิมที่จะให้พรรคการเมืองเป็นคนจัดลำดับให้นะครับประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 40 เห็นด้วยนะครับเพราะมองว่าเป็นรูปแบบการเลือกตั้งระบบใหม่ที่น่าสนใจทำให้เลือกคนที่ต้องการได้อย่างจริงๆแล้วก็ร้อยละ 15.4 บอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าจะซับซ้อนยุ่งยากและอาจจะเกิดความไม่โปร่งใสได้ร้อยละ 40 บอกว่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ไม่เข้าใจระบบ Open List แล้วก็ร้อยละ 4 บอกว่าเฉยๆหรือว่าไม่สนใจกับเรื่องนี้นะครับความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องการให้กลุ่มการเมืองส่งผู้สมัครสส ลงเลือกตั้งได้ไม่ใช่แค่พรรคการเมืองเท่านั้น พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 61.20 บอกว่าเห็นด้วยเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มความหลากหลายของผู้สมัครทำให้ได้คนใหม่ๆเข้ามาทำงานทางด้านการเมืองร้อยละ 17.84 ไม่เห็นด้วยบอกว่าจะวุ่นวายเกินไปแบบเดิมน่าจะดีอยู่แล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการให้ถามว่าถ้า ห้ามไม่ให้ผู้ที่เคยถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งหรือว่าถูกตัดสิทธิทางการเมืองมาลงสมัครรับเลือกตั้งสสเห็นอย่างไรประชาชนร้อยละ 60.8 นะครับบอกว่าเห็นด้วยเพราะมองว่างานการเมืองนั้นเป็นงานสำคัญระดับชาติเมื่อถูกถอดถอนไปแล้วถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกแล้วก็มีร้อยละ 30 นะครับที่บอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าถ้าถูกลงโทษไปแล้วในระดับหนึ่งก็น่าจะให้โอกาสในการกลับเข้ามาทำงานทางด้านการเมืองอีกครั้งแล้วถ้าไปตัดสิทธิ์นักการเมืองอาจจะทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองมากขึ้นนะครับนี่ก็คือความเห็นล่าสุดที่นิดาโพลนะฮะได้ไปสำรวจความเห็นของประชาชนมาก็ถือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กรรมาธิการกำลังรอฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
One News ตรงไปตรงมา